หนูเฮงเฮงแอบมาเล่า ของฟรีมันก็ทำให้เราดีได้เช่นกัน พี่ท่านนี้แอบมากระซิบหลังจากติดตามอาจารย์ทำตามคำแนะนำต่างๆที่อาจารย์สอนในหน้าเพจ แล้วนำมาปรับใช้ รู้ซึ้งถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แค่วันเดียวยอดขายเพิ่มขึ้นกันเลย บางครั้งมันก็เหมือนเรื่องเหลือเชื่อ แต่หนูไม่อยากให้คิดอะไรเยอะ ปรับตามอาจารย์แล้วมีเรื่องดีขึ้นก็พอ ที่สำคัญพี่ท่านนี้ไม่หยุดแค่นี้ เรียกว่าเมื่อเชื่อแล้วว่าฮวงจุ้ยมีจริง ตอนนี้ก็จริงจังกับมันทันที ลงเรียนคอร์สออนไลน์ที่อาจารย์สอนแบบจัดเต็มไปไม่มีกั๊ก เรียกว่าลงทุนกับความรู้ไม่มีคำว่าขาดทุน แล้วพี่ๆทุกคนล่ะ เชื่อหรือยังว่าฮวงจุ้ยมีจริง ใครอยากลองของก็แค่ทำตามสิ่งที่อาจารย์สอนแบบฟรีๆหน้าเพจได้เลย ฝากติดตามหนูเฮงเฮงแอบมาเล่าได้ที่ YouTube Channel และฝากติดตามทุกช่องทางเลยนะคะ จะได้เฮงแบบชื่อหนูเลย
Your passenger, you lead the way. You lead the way. I let you.